สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง CRZ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ เรามาพบกับ โปรเติม หนึ่ง บาทได้ สามร้อย เพชรนะครับทำยังไงนั้นเราไปรับชมกันได้เลยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TikTok และ YouTube ไว้เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้เลยนะครับครับนี่นะครับผมสิ่งที่น้องๆต้องมี สอง แอปแรกก็คือ ShopeePay ตัวนี้นะครับ สามารถโหลดได้จาก Google Play Store แล้วก็ Google Chrome ตัวนี้นะฮะนี่นะฮะ Google Chrome ทุกเครื่องน่าจะมีติดเครื่องกันแล้วนะครับ แล้วก็พอเราโหลด ShopeePay เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วเราให้เราทำการเปิดใช้งาน ShopeePay ตัวนี้นะครับ ก็คือทำการลงทะเบียน สมัครสมาชิก เปิดใช้งานตัวนี้นะครับ ยอดเงินตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บาทเนาะ ให้เราทำการเติมเงินเข้าไปในนี้นะครับหนึ่งร้อยบาท เติมไว้เลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวมันจะใช้หมดนะครับ ให้น้องเติมไว้ก่อนหนึ่งร้อยบาท แล้วพอเติมหนึ่งร้อยบาทเนี่ยวิธีการเติมเงินก็จะมีเติมจากตู้ ตู้บุญเติม ตู้เติมเงินโทรศัพท์มือถือนะฮะ แล้วก็ วิธีที่เติมอีกก็คือ Big C Lotus Big C Mini Lotus Express นะครับ แล้วก็ Family Mart เขารับเติมอยู่นะฮะ พอเราเติมเสร็จปั๊บนะครับ แล้วก็มีวิธีง่ายๆก็คือ ถ้าคนใครมีแอปธนาคาร เราสามารถผูกเติมแอปธนาคารได้ หรือว่าเรามีพี่หรือ คนที่เรารู้จักเขาแอปธนาคารนะครับ แล้วเขาเราจ่ายเงินสดให้เขาเติมเข้า wallet เราก็ได้เหมือนกันนะครับผม พอเราเติมเข้าแล้วนะฮะ เราก็ไปทำการเข้าตัวนี้นะครับ Google Chrome แล้วพิมพ์คำว่า Garena ลงไปนะครับผม แล้วเราเข้าไปที่ศูนย์เติมเงิน Garena ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับผม พอเรากดเข้ามาในนี้แล้วนะครับ มันก็จะมีโฆษณาเล็กๆน้อยๆเนาะที่อยู่ข้างหน้าตอนแรกนะครับ และนี่คือ โค้ดที่เราต้องใช้นะครับนี่ครับตัวนี้นะ คูปองส่วนลดแปดสิบเก้าบาทนะครับ โค้ดที่เราต้องใช้คือตัวนี้นะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้อีกทีเนาะ เราทำการกดเข้ามาที่ Free Fire แล้วเราเลือกจ่ายผ่านนี่นะครับ ShopeePay ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม ถ้าเกิดเขาให้ยืนยันใส่รหัสผ่านเราก็ใส่ไปนะครับแต่ของพี่มันผูกไปแล้วเนาะ เนี่ยแล้วเรามาเลือกที่ราคาเก้าสิบบาท ก็คือสองร้อยแปดสิบเอ็ดเพชรบวกโบนัสอีกยี่สิบเก้าเพชรนะครับ ในราคาเก้าสิบบาทเราก็กดเข้าไปเลยครับ พอเรากดเข้ามาแล้วทำการชำระเงินนะครับกดไปเลย พอเรากดเข้าไปนะครับนี่ครับจะมาเป็นหน้านี้เนาะ พอเป็นหน้านี้ให้เราคลิกคำว่าคูปองครับตรงนี้นะฮะ กดเข้าไป กดคูปองเสร็จนะครับ